มา ฮะมานี่ข่อยกาก็จำไม่ได้พอดีแม่มันอาบน้ำก็เลยเอามือถือมันมา อ่า มาเปิดเบิ่งคอมเมนต์ครับพี่น้องเนาะ เพราะว่าคันข่อยมานั่งเว้ามาเปิดกล้องเราข่อยเว้าเลยนะแต่ข่อยมานั่งเว้าเปิดกล้องมันลืมพี่น้องเลยเออ นะครับมาก่อนเมื่อคืนนี่น้ำมนต์เล่า เบาๆหน่อยเบาๆหน่อย เมื่อคืนน้ำมนต์เราเอ็ดคลิปไป เบาเลี้ยงหวยนู่นนี่นั่นเนาะ เบาๆหน่อยลูกเบาๆหน่อย เพิ่นเลยมาบอกใส่พวกข่อยนะน้ำมนต์เราบอกเลี้ยงหวยเลี้ยงหยังไปเนาะชีวิตในอดีตเนาะเพิ่นเลยมาบอกใส่พี่น้องเลย กดไลค์กับหกสิบพุ่นเด้เออแสดงว่าสนใจเนาะ เพิ่นก็ว่าอิจฉาเด้เพิ่นว่า ถูกหวยบ่อยจนบ้านปลิวว่าซั่น ความหมายก็ถูกหวยดูจนบ้านปลิวรถปลิว เชื่อเป็นพันๆการพนันทำให้คนรวยมาเยอะแล้วน้าแมนนะว่าซั่นพี่น้องวันนี้เสียงแบบนี้เด้วันนี้แบบตัวหนังสือแบบน้าแมนนะเออเพิ่นล้อเลียนข่อยว่าซั่นซะข่อยมักเว้าแบบนี้พี่น้องก็จะบอกเจ้าว่า คนเฮาน่ะครับ เว้าใส่กันแบบนี้เขาสิตอบแบบไหนล่ะพี่น้องเพิ่นเว้าใส่นะเอ้า ทำตัวเอง มาบอกว่าตัวเองถูกกระทำ ฉันงงมากอายุจะห้าสิบแล้วความคิดไม่มีเหมือนกันพอก็ยังบอกว่าไปได้ทำนี่ละ อายุอะไรเอาอะก็ได้ทำนี่ละเด้อ เออเลี้ยงถูกกระทำมาถูกกระทำเนี่ยมันก็ เอาพี่น้องว่าตัวเอ้ยจะมันเสียงดังเนาะจะมันเสียงดี เอาเนาะ
แม่เอาดิ
อันนี้กันเจ้าสิมองว่าพวกใครถูกกระทำหรือว่าพวกถูกกระทำมันก็เรื่องของเจ้าเนาะเอาเป็นว่า เอฟ ซี คนติดตามมาตั้งแต่มือเรียกที่คอยเปิดช่องเพิ่นเข้าใจกับผมพ่อเนาะข้อยก็ไม่จะคิดตอบเจ้าแบบไหนแหละเจ้ามาแบบนี้ เจ้างงมันก็เรื่องของเจ้าเนาะส่วนอายุห้าสิบแล้วก็ได้ประมาณนี้แหละยอมรับ เอาคอมเมนต์สุดท้ายพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าพวกเธอสองคนนะความหมาย เลี้ยงลูกดีทำลูกดีลูกคงไม่เป็นแบบนี้หรอก ฉันนะ น้องสาวของฉันนะ อายุแค่สองขวบลูกเขานะรู้เรื่องก็ลูกเธอมากรู้เรื่องทุกอย่าง
เออดีใจด้วย
อืม
ดีใจด้วยนะ
เพราะว่าเป็นเพราะว่าพวกเธอเลี้ยงลูกด้วยมือถือมันว่า
เอออันนี้อันนี้ถูกต้องของเธอ
อ่า
ไม่ว่ากัน
เออก็ถือว่าเขาดีใจนะเพิ่นเนาะน้องเพิ่นเนาะให้ลูกเจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อเก่ง
มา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 ใส่เสื้อมา
ฉลาด ส่วนลูกข่อยก็เป็นบาปเป็นกรรมของข่อยเท่านั้นแหละ
ลงมาลงนะ ร้านรู้ๆเออถ้าบ่มีเงินกับบ่มีปัญญาไปนั่งกินร้านแบบนี้นะความหมายของมันนะโอ้ยสมัยเรากูสิมากินโชว์มึงกูมือนะกูซื้อกินได้กูมือเงินกูนะเออแต่กูกินแล้วกูสิบ่มีเงินจ่ายแนวอื่นความหมายนั่นกูมีภาระหลายอย่างกูไม่ได้มีภาระภาระแดกอย่างเดียวกูมีภาระหลายอย่างว่าซั่นซะเออถ้าว่ากูสิอยากมากินอ่างหัวปอดสู้หนะอืมยังบ่เคยเข้าจักเถื่อนี่บ่กล้าใจบ่ถึงว่าซั่นซะเออเขาบอกว่าอย่าเข้าเข้าเทื่อเดียวเข้าเทื่อแรกเขาอาจจะได้พอได้เออร้อยสองร้อยสามร้อยสำนั่นแหละยอมรับว่าเล่นอืม แต่ว่าเล่นซาลอตบ่เล่นไพ่สมมุติมีหมู่เล่นเล่นไพ่นั่นอะไรเออมันมีฮอตคาสิโนตัวยังบ่เคยเข้าจักเถื่อนี่บ่กล้าใจบ่ถึงบ่ซั่นซะเออเขาบอกว่าอย่าเข้าเข้าเทื่อเดียวเว้าเออ บางเมียเล่นไพ่เล่นเลขเออเล่นเลขนี่กูยอมรับเลยว่ากูเล่นกูเล่นเหล้าเล่นไพ่เล่นไพ่เล่นเหล้าเลยแหละเออ
แล้วก็ซื้อ
กูกูบ่เถียงอันนี้เออกูยอมรับเลยว่ากูเล่นอีหลี
เอาไว้ใต้เขาไกลเหรียญเนาะซื้อลอตเตอรี่
เออ ว่าง่ายๆซะกูได้สแต็กเงินกูมื้อนึงกันกูบ่ประมาทก็ย้อนเลขนี่แหละให้กูมีอยากมีกินสาธุเออว่าง่ายๆซะกูบ่ปฏิเสธแต่ว่าเล่นไพ่บ่เล่นซาล็อตบ่กูยังเล่นบ่เป็นเฮียนบอกกูในเด้อว่าเล่นแนวใด
เล่นเลขกับซื้อลอตเตอรี่พักนั่นแหละเลขไทยนะ
อืม เออเลขไทยเลขลาวซื้อแม่งเมื่อไรอยู่ลาวคนขายกันตามหนทางเลยเออซื้อแล้วแหละมันจะเป็นยังเออ ก็ซื้อแล้วลอตเตอรี่กูก็ซื้อแม่งกูก็ซื้อกูคนมันหนักกูคนมันหนักทางนี้ว่าซั่นซะว่าแม่นว่าซื้อบ่ถือแล้วซื้อได้จังซื้อนะดวงมันมาอยู่ได้จังซื้อได้พี่น้องเอ้ยข่อยนะเออถ้าแม่นซื้อบ่ถือร้อยปีหนึ่งบ่ถือแล้วข่อยบ่ซื้ออันนี้ข่อยสมมุติว่าข่อยถืองวดนี้งวดหน้าข่อยบ่ถืองวดฮื้อข่อยถือมันบากลับไปบากลับมาแต่สรุปแล้วเสียหลายกว่าได้อืมสรุปแล้วก็คือเสียหลายกว่าได้บัดมันสิถืออะซื้อไปซุ่มสี่ซุ่มห้ามันก็ถือเลขนั่นอืม
ยังไง
โดนเด็ก
มาดูสภาพ
ซื้อหกศูนย์มาออกศูนย์หก
สภาพล้างหวยออกพี่น้อง
ก็โดนแดกไง
ทำไมแดกอ่ะ
ต้มมาม่าแมลงกินกับมะนาว
ไม่ถูกสักตัว เออแล้วทำไมได้ยินเสียงเฮนะที่แรก
เอานึกว่ามันออกหกศูนย์เนาะมันออกศูนย์หก
เอาซื้ออะไร
ซื้อหกศูนย์
แล้วเลขออกศูนย์หกอ่าแล้วไม่กลับเหรอซื้อเลขอ่ะเออซื้อเลขบ่กลับพี่น้องเลยเนี่ยอยากกินตามบักหุ่งได้แล้วเนี่ย
แต่คุณก็จะซื้อจริงๆ
อยากถ่ายคลิปกินตำบักหุ่ง
มันก็เป็นอากาศเย็นๆหนาว
หิว หิวข้าวแล้วไปไปหาไปหาจัดอะไรมาทำคลิปไปหิวข้าวตั้งแต่เช้าแล้วเขาปุ้นนะมื่อนี้น้องมาหน้าซ่องน้องมาหน้านี่มาถ่ายเบียร์มาหน้าให้เบิ่งด้วยพี่น้องเมาเบียร์พี่น้อง <laughs>